อยากได้เชฟสีน้ำเงินแต่ก็อยากได้แบบเดิมๆ
จัดให้คันนี้นะคะ เดิมทุกแบบ
เดิมทั้งคันไปเลย
เดิมทั้งคัน
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับนักสือจ้า
สวัสดีค่ะวายค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าเห็นสีน้ำเงินเนี่ยจะมาพร้อมกับแต่งท่อแต่งซิ่งแต่งเครื่อง
ใช่ จ้ะ
อันนี้มาแบบเดิมๆเลย
ถูกต้อง
เปิดราคาขายที่
395,000 บาท
ออกรถใช้เงินดาวน์ไหมจ้า
0 บาทไปเลยจ้า
และที่สำคัญนะคันนี้พี่เอาไปเลยค่ะฟรี
ขับฟรี 5 เดือน
หลังจากนั้นค่อยผ่อนราคาเต็มที่
7,600 บาท
ป๊าด
เป็นไง
มาดูตั้งแต่ห้องเครื่องเลยดีกว่า
ลูกค้าห้องเครื่องนะคะ ก็จะมีฝุ่นฝนนะคะ เกาะนิดหน่อยเนื่องจากว่ารถลงเทรลเลอร์ปุ๊บรีวิวปั๊บ
มีแต่ฝุ่นแต่ไม่มีสนิมนะจ๊ะ
จ้า
น็อตไม่มีแกะมาเลยค่ะหน้าเดิมๆนะจ๊ะ
ลองแก้มเดิมๆแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนให้ที่สำคัญคันนี้รถปีใหม่นะลูกค้าปี 19จ้ะ
ปี 19เหรอ โอ้โหแล้วเชฟน่าจะเลิกผลิตนะคะปี 2020 ปี 19 ถือว่าใหม่มาก
ใช่แล้ว
ใช้ได้อีกเป็น 10 ปี
ถูกต้อง
กุญแจรีโมทกระจกปรับไฟฟ้าเลขไมล์ 50,000 กว่า
จ้ะ
ฟังก์ชันหน้าจอนะคะ 7 นิ้ว เกียร์ดูราแม็ก 6 สปีดเบาะผ้าสีดำรอบคัน
อยู่ดีๆก็อยากจะฟังเพลงนะเชฟนะจะอัจฉริยะเกินไปแล้วบอกไปเลยนะอะไรอยู่ครบจ้า
ส่วนใหญ่นะคะเชฟฟังก์ชันเขาจะเหมือนกันตั้งแต่ปี 16 ถึงปี 19 20 เลยใครที่สนใจคันนี้เดี๋ยวให้พี่วายฝากช่องทางการติดต่อไว้ด้วยจ้า
ลิงก์ไลน์เบอร์โทรนะคะ ปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคะทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้พร้อมเป็นเจ้าของอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมา
บริการทัดแจ้งถึงที่
ส่งรถฟรีถึงบ้าน
จวด